สวัสดีค่ะ เพื่อนๆป้าแว่นว่าจะขายกาแฟโบราณ ต้องเตรียมอะไรมั่งเนาะ มีใครรู้เนาะบอกป้าแว่นน้อย แต่ก็ไปซื้อมาแล้วนะ ก็จะมีอะไรเนี่ยอะไรชาเขาเขาบอกว่าชาตามือมันหอมเนาะมาทำแบบกาแฟโบราณทำแบบเนี้ย ก็ไปซื้อพวกไอเนี่ย โกโก้ก็จะทำขนมปังปิ้งด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไง น่าสนุกดี ลองจะลองทำดูนะก็ไปซื้อวันนี้ไปซื้อของมา ก็จะเป็นพวก ไอ้พวกชงของโบราณอ่ะป้าอยากป้าอยากกินแบบ แบบแบบเดิมๆบ้านเราอ่ะนะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันมีแต่เป็นแบบปรุงแต่งเป็นรสชาติแบบ ไม่ใช่เหมือนโบราณอ่ะ อยากย้อนยุคคนแก่เนาะ อยากกินแบบย้อนยุคก็เลยไปซื้อพวกนี้มา ก็เลยจะทำขายคู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย เพราะปกติเราไม่ได้ขายอ่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับคล้ายๆว่าช่วงนี้ก็ขายของก็เงียบๆเนาะ ก็เลยว่างหน่อย ว่างจัด ก็เลยไปซื้อไปเตรียมของมาว่าจะทำขนมปังปิ้งด้วยนั่นนี่ ก็ไปซื้อเนยแต่ เนยเนยมาไว้ทาขนมปัง แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นมักกะลีนอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยหอมไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ก็เลยไปซื้อเนยนี่มาด้วย แต่อันนี้แพง <laughs> อันนี้ก้อนเล็กๆละร้อยห้าบาทเพราะมันเป็นเนยแท้เนาะ ก็ว่าจะลองมาผสมดูแต่ถ้าใช้เนยอันนี้จริงๆก็คงขายไม่ได้หรอกมันแพง เพราะเราไม่ได้ขายราคาแพงก็จะขายราคาถูกๆก็จะ แต่ก็ต้องเอามาผสมกับตัวนี้แต่ไม่รู้เหมือนกัน ป้าแว่นจะลองทำดูว่าถ้ามันไม่อร่อยก็คงต้องเปลี่ยนนะคะ ก็จะลองทำดูว่ามันจะ work ไหม ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ อยากทำเพิ่มมันขายก็ ขายของก็เงียบๆอ่ะ ว่างจัดจริงๆเมื่อก่อนเคยขายนะ น้ำพวกน้ำชงอ่ะ แต่นานละ ถ้าจะขายตอนนี้จริงๆก็คงต้องไปรื้อรื้อกันใหม่ ต้องลองก่อน เดี๋ยวซื้อมาเนี่ยต้องลองชงลองชิมก่อน ว่าออกมามันจะมันจะเป็นรสชาติที่เราต้องการไหม เราไม่รู้ว่าตลาดต้องการไง แต่เราต้องการว่ามันอร่อยถูกปากเราไหมเราถึงจะกล้าขายเนาะ เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูเพื่อนๆว่าป้าแว่นทำมันจะ work ไหม เดี๋ยวทำร้าน ขายกาแฟโบราณ เพื่อนๆรอชมเนาะ เดี๋ยวป้าแว่นถ่ายให้ดู ยังไงเป็นกำลังใจให้ป้าแว่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ